สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาแนะนำกับไล่เกินนะครับก็สิสลับกันไปนะครับ ไล่ไล่ลงไล่ขึ้นแน่ไล่เกินแน่ไล่ลำเพื่อนแน่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับกับผู้ที่เป็นแล้วนะครับอ่า ก่อนอื่นก็ฝากไว้นะครับ สำหรับผู้ใดต้องการพิณนะครับ ไปฝึกไว้หัดนะครับ พิณโปร่งไฟฟ้าฝึกหัดนะครับราคาพันเก้านะครับ สั่งกับผมได้นะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับผมส่ง อ่าเอามาเอานะครับไล่เกินนะครับ ฝึกไล่เกินออมบ้านรอบบ้านนะครับ อันนี้ก็คือเกินสั่นนะครับ เกินยาวไล่ลงผิดนะครับเขาเอาหน่อยๆก่อนนะครับ นะผมจะเรียนเบิ้งลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีสามรอบนะครับลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีนะครับง่ายๆนะครับเบิ้งนิ้วนะครับเบิ้งปิก ปีกบ่ต้องบ่จำเป็นต้องดีดขึ้นดีดลงนะครับดีดลงอย่างเดียวก็ได้ อ่านะครับลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีครับ เอาประมาณนี้ครับสามสุดนะครับ ลาโด ลามี เลซอน เลมีขึ้นไหม ลาโด ลามี เลซอน เลมี ลาโด ลามี เลซอน เลมีห้ากับมาต่อกันนะครับบัดนี้ ให้เล่นให้อย่าให้มีอ่าขอต่อมันอย่าให้มันสะดุดนะครับ ลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอน มีลาโดลามีเลซอนเลมีต่อไป ลามีซอนลานะครับเอาฮอดตรงนี้ลามีซอนลานะครับลามีซอนลา <coughs> อ๋อเสียงเป็นบัดเนี่ยนะครับ อยู่บริษัทลามีซอนลานะครับเอาต่อกัน ลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมีลามีซอนลา อีกรอบหนึงครับ ลาโดลามีเรซอนเรมีลาโด มีเรซอนเรมีลาโดลามีเรซอนเรมีลามีซอนลานะครับ ประมาณนี้นะครับหัดอยู่ประมาณนี้ ผมจะไม่ได้ให้โน้ตนะครับ การตั้งเสียงกับคีย์ A นะครับ E A E นะครับให้เขาท่องเอาพยายามจำเอานะครับ ครับผมฝากไปฝึกกันคลิปสั้นๆมีประโยชน์ครับ